บานเปิดห้องน้ำสำคัญยังไง เพื่อนๆหลายคนนะคะ อาจจะคิดว่าห้องน้ำเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องติดมุ้งลวดก็ได้ใช่ไหมคะ แต่เพื่อนๆคิดผิดค่ะ เพราะห้องน้ำนะคะเป็นจุดอับนะคะ ต้องได้รับการระบายอากาศเป็นอย่างดีค่ะ โดยปกติบานห้องน้ำนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นบานเปิดนะคะ เล็กๆ หรือว่าเป็นช่องแสงนะคะ ไซส์เล็กนะคะ สามารถติดตั้งเป็นมุ้งลวดบานเปิดอลูมิเนียมได้เลยนะคะ ในพื้นที่ที่มีวงกบพื้นที่เพียงพอค่ะ ลักษณะนะคะตัวเฟรมเนี่ยเราจะใช้เป็นเฟรมอลูมิเนียมนะคะ มีความหนา 1.2 มิลนะคะ ใช้งานได้จริง มีความแข็งแรงคงทนค่ะ แล้วก็สำหรับบานมุ้งลวดนะคะ ตัวนี้เราเลือกใช้เป็นมุ้งลวดไฟเบอร์กลาสเกรดพรีเมียมนะคะ มีความยืดหยุ่นสูงนะคะ ระบายอากาศได้ดีเหมาะสำหรับในห้องน้ำด้วยนะคะ ตัวนี้ใช้งานไปนานๆไม่เป็นสนิมแน่นอนค่ะ เพราะอยู่ในห้องน้ำนะคะ จะต้องมีการโดนน้ำนะคะ ตรงนี้คลายกังวลไปได้เลยค่ะ ตัวบานพับนะคะ เราเลือกใช้บานพับขนาดใหญ่นะคะ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งานระยะยาวค่ะสำหรับบานเปิดห้องน้ำนะคะ ไซส์เล็กนะคะ ถ้าความกว้างความสูงไม่เกิน 60 เซนนะคะ ไม่จำเป็นต้องมีเส้นคาดนะคะ ตัวนี้เรียบร้อยโปร่งโล่งสบายตานะคะ มาตรฐานงานมุ้งลวด บ้านปลอดภัยไร้ยุง ต้องมุ้งลวด NO.1